สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่หกมาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ ห้าก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วันที่ห้าเมื่อวานนี้ของเราให้รูดที่ ศูนย์และหนึ่งนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เนาะให้ศูนย์กับหนึ่งนะจ๊ะ มาที่หนึ่งศูนย์เลยนะจ๊ะ มาอีกแล้วนะหนึ่งกับศูนย์นะ แล้วก็มาที่ กาชาดบนนะคะ กาชาดบนกาชาดล่างนะเมื่อวานนี้ถ้าใคร รูดศูนย์ก็จะได้ประมาณได้สองเด้งนะจ๊ะเมื่อวานนี้เนาะถ้ารูดหนึ่งก็ได้เป็นสามเด้งเลยนะทุกคนนะ ส่วนพิเศษนะคะพิเศษไม่มามาปกตินะจ๊ะตัวรูดของเรามาปกติมา วี ไอ พี บนล่างเลยนะจ๊ะตัวรูดของเราเมื่อวานนี้ใครชอบเลขรูดนะ อ่าก็ถือว่า โชคดีนะจ๊ะเมื่อวานนี้เนาะใครได้เลขรูดเนาะ ส่วนตัวเจาะของเราเมื่อวานนี้ที่แม่หมอชอบบอกว่าชอบศูนย์สี่กับศูนย์เก้าแต่ก็ยังชอบศูนย์หกนะชอบสามตัวนี้เลยแต่ให้สองวงกลมแค่สองคู่เนาะเมื่อวานนี้ก็มานะคะศูนย์สี่นะคะมาที่ปกตินะคะมาที่ปกติเลยนะคะสี่ศูนย์นะคะอย่าลืมกลับด้วยนะทุกคนเดี๋ยวตับแตกนะจ๊ะ อ่ามาที่สี่ศูนย์ ปกติ ล่างนะจ๊ะ ส่วนศูนย์หก ศูนย์หกมา กาชาดนะจ๊ะ ศูนย์หกมากาชาด บน แม่หมอเขียนไว้ให้เป็นสถิตินะให้ทุกคนดูนะจ๊ะ อ่า ศูนย์เก้าของเรามาที่ วี ไอ พี อ่า หลังจากหลุดมาสองวันนะทุกคนนะ วี ไอ พี ล่างนะจ๊ะ หลังจาก เราหลุดมาสองวันก็เข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้เรามาทั้งสามคู่เลยนะมาดูคู่ที่สี่เราจะได้คู่ไหนบ้าง คู่ที่สี่เราจะได้ที่หนึ่งหก หนึ่งหกนะจ๊ะ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกเนี่ยของเรา มาที่ วี ไอ พี บนนะจ๊ะ ส่วนใครที่ เอ่อชอบ เลขตัวกันของเราก็ยังได้นะ ก็ยังได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์กาชาด กาชาด ก็ยังได้หนึ่งศูนย์กาชาด ก็ยังได้ หนึ่งศูนย์กาชาด นะทุกคน อืมก็ยังตัดได้นะคะ อ่าส่วน คู่อื่นมีไหม ศูนย์เจ็ดของเราไปเข้าด้านหน้าเมื่อวานหนึ่งเจ็ดของเรานะคะใครได้คู่นี้ก็จะได้หนึ่งเจ็ดด้วยนะคะหนึ่งเจ็ดที่ เฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะเข้าเฉพาะกิจนะเมื่อวานนี้นะ อ่าของเราเข้ากี่หน่อยเมื่อวานนี้นะคะมาดูกันเข้าตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดแล้วก็มาที่ปกตินะคะมาที่ วี พี แล้วก็บนล่างเลยนะทุกคนส่วนพิเศษเนี่ยเข้าเลขทูปของแม่หมอนะจ๊ะแม่หมอจะลงให้ที่ช่อง อีกช่องหนึ่งนะคะที่ ทำ คลิปอยู่นะจ๊ะคลิปสั้นอยู่นะจ๊ะนี่จะลงให้นะคะก็เข้าอยู่นะแต่วันนี้ของเราถึง เข้าทั้งสี่คู่เลยนะทุกคนโดยเฉพาะชุดเจาะแม่หมอดีใจมากนะที่ทำได้นะคะวันนี้ที่ทำให้มันเข้าให้ทุกคนที่ตามมาไม่ได้ ได้มีค่าขนมได้มีค่าใช้จ่ายกันนะคะวันนี้ก็ขอวันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆอย่างนี้อีกนะจ๊ะวันนี้เราไปดูกันว่าเราจะได้คู่ไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้าเรามาดูของวันที่ หกเนาะวันนี้วันที่หกนะจ๊ะ เอ่อ หกแปดเป็นฮานอยรวมนะทุกคน ฮานอยรวม ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติมาเลยนะจ๊ะของแม่หมอเนาะ ฮานอยนะจ๊ะ รูดให้วันนี้ให้รูดที่ หนึ่งกับสองนะจ๊ะให้หนึ่งกับสอง วันนี้ให้เด่น นะคะวันนี้ให้เด่น ทุกคนอย่าลืมซื้อหนึ่งสองไว้ด้วยนะวันนี้นะ อืมแม่หมอบอกไว้ก่อน หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะวันนี้นะใครชอบ ต่างหากนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองเนี่ย วันนี้ให้ต่างหากนะใครชอบก็ตามตัวนี้นะจ๊ะ ส่วนตัวเด่นของเรานะคะวันนี้แม่หมอให้ที่ สองสาม สองห้า สองหกนะจ๊ะ ให้ลองที่ นะ วันนี้ให้ลองที่ หนึ่งสาม หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะจ๊ะ ให้ตัวกันนะคะ วันนี้เรามีตัวกันให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนนะ จงใช้วิจารณญาณให้ดีนะคะให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ วันนี้ก็แม่หมอก็คิดว่าน่าจะมาอีกสักคู่อยู่นะวันนี้นะของเราน่าจะไม่แบบว่าเข้าวันหลุดวันเนาะน่าจะมาอยู่นะ วันนี้พ่อเลขเด่นตรงกันหลาย สูตรนะจ๊ะวันนี้ ส่วนตัวกันวันนี้นะคะให้ที่ อย่าลืมตัดเล่นนะคะทุกคน หนึ่งแปดสอง เอ่อ หนึ่งเจ็ดสอง แล้วก็ หนึ่งเก้าสอง นะคะอย่าลืมตัดเล่นนะคะทุกคนวันนี้นะอันนี้ให้ไว้ต่างหากนะคะคือวันนี้มันตรงกันแบบนี้ก็เลย อ่าถ้าใครชอบนะคะถ้าใครชอบ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ อ่าวันนี้ คู่เลขที่แม่หมอชอบส่วนตัวนะคะวันนี้นะ วันนี้ชอบ เอ่อ สองสามแล้วก็ วันนี้ให้คู่เดียวแล้วกันนะชอบเลขคู่นี้นะคะใครชอบชุดอื่นก็ไปได้นะคะใครชอบรูดไปรูดนะคะใครชอบเจาะไปเจาะนะจ๊ะตัวเจาะอ่าใครชอบตัวกันไปตัวกันนะใครชอบเลขวิ่งของแม่หมอที่เป็นเลขเบิ้ลก็ไปเลขวิ่งนะคะคือแม่หมอเชื่อว่าอ่าคนดวงดีโชคดียังไงก็เลือกถูกนะคะเพราะว่า ชุดเจาะของเราแม่หมอก็พยายามว่าน่าจะมาสักหนึ่งคู่แน่นอนนะคะวันนี้นะแต่ ก็ ก็ไม่อยากได้ให้ความหวังสักเท่าไหร่แต่ว่าเราทุกคนต้องมีความหวังเนาะอ่าก็ตามติดติดตามดูจ้ะว่าวันนี้เราจะอ่าเฮงๆปังๆกันมากน้อยแค่ไหนวันนี้ก็ขอให้ทุกคนอ่าอย่าลืมนะคะอย่าลืมตัดเล่นนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า